นะคะดินที่ใช้ก็เป็นดินไทยนี่แหละค่ะ แต่ถ้าเราต้องการความประณีตมากขึ้น อาจจะมีการนำเอาดินอื่นนะคะ อย่างดินญี่ปุ่นนะคะมาเพิ่มความละเอียดของชิ้นงาน ต่อมาก็จะมาดูเรื่องของสีค่ะ การให้ชีวิตชีวาของงานปั้นด้วยสีสันตามความเป็นจริง แล้วก็เป็นธรรมชาตินั้นถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ของงานปั้นนะคะ และเมื่อเรียนจบคอร์สใช้เวลาเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะปั้นได้แล้วนะคะพี่ปอบอกว่าเอ๊ะเราจะปั้นได้ไหมสายตาเราไม่ดีแล้ว <laughs> ไม่ใช่ปัญหาเลย เราสามารถปั้นได้อย่างแน่นอนนะคะถูกต้องค่ะ แล้วเมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถต่อยอดไปใส่กรอบใส่ตู้โอสารพัดสารพันเอาไปตกแต่งได้ ใครสนใจอยากเรียนอยากมีอาชีพโทรเลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 0861125194 นะคะ 0861125194 เขาจะเรียนเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ โอ้โห2 เดือนเท่านั้นเสียสละเวลาสักนิดนึงแต่เราสามารถมีอาชีพที่มีรายได้ดีรออยู่เพราะว่าเป้าหมายหลักแน่นอนชาวต่างชาติกำลังจะเปิด AEC ด้วย โอ้โหยิ่งสบายใหญ่เลยนะคะ
กะจะไปเรียนแล้วปั้นเป็นรูปพี่ปอ
อุ้ยฮะปั้นยาก
เอาไว้ในห้องนอนดู
เอาไว้ทำอะไรคะ
พี่ปอจิ๋วเหรอ
ใช่
ทำไง
โอ้ยขอหวยมั้ง
ยากนะ หน้าเล็กๆ ปากเล็กๆจะมาปั้นฉันได้อย่างนั้น
ปากเล็กๆ
ทานตะวันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้แน่
ว่าจะมีใหญ่กว่าไหมแต่ว่าพรุ่งนี้นะคะ นอกจากจะลุ้นกับทานตะวันแล้วเนี่ยนะคะเรายังจะพาไปกินอาหารเกาเหลาหม้อไฟ
นี่เลย
อันนี้ของจริงเลยใช่ไหม
ไม่จิ๋วไม่จิ๋ว
เนื้อเปื่อย
โอ้โหน่ากิน
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
สุดยอด
น่ารับประทานจริงๆ
จะเป็นที่ไหนติดตามในแจ๋วพรุ่งนี้
ใช่
และท้าทายเลยนะคะทานตะวันที่ไหนใหญ่กว่าหน้าพี่ปอรีบส่งข้อมูลมา
ไม่มีทาง
รีบส่งข้อมูลมารีบส่งข้อมูล
ตอนนี้แพ้อย่างเดียวแพ้จานดาวเทียม
อุ้ยขอบใจ
เรารักกันแบบนี้ค่ะ
ใครชนะก็ไม่ใช่มนุษย์ละ
เรารักกันแบบนี้ในปีใหม่นะคะพรุ่งนี้เจอกันแจ๋วนะคะ เสื้อผ้ามอร์แกนค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรา
แจ๋วค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
Like you, I'm meant to be.